เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ วันนี้เรามาพูดในเรื่องประโยชน์ใบอ้อย ในส่วนของใบอ้อยนั้นมีประโยชน์ในด้านใดบ้าง มารับฟังกันได้เลยครับผม กระทรวงอุตสาหกรรมมีนโยบายสนับสนุนชาวไร่ตัดอ้อยสด เพื่อลดเผา ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเป็นการสนับสนุนเชื้อเพลิงชีวมวลใช้ผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย สหนพบว่า ผลผลิตอ้อยหนึ่งตัน ให้ใบอ้อยเฉลี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ตัน หากหักใบอ้อยส่วนที่ปล่อยทิ้งไว้คลุมดินเพื่อเป็นปุ๋ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนำส่วนที่เกินความจำเป็นในไร่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปผลิตไฟฟ้าชีวมวล ข้อมูลปีการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด มีผลผลิตอ้อยจำนวน เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ ล้านตัน ทำให้มีปริมาณใบอ้อยประมาณ สิบสามจุดสามสอง ล้านตัน ใช้ผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านเมกะวัตต์ชั่วโมง มีมูลค่าประมาณปีละ สองจุดเจ็ดหก หมื่นล้านบาท อย่างไรก็ตามใบอ้อยในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลับถูกนำมาผลิตไฟฟ้าเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากยังมีข้อกำจัดหลายด้าน ทั้งด้านการขนส่งวัตถุดิบ การเก็บใบอ้อยจากไร่ ต้องใช้เครื่องบีบอัดใบอ้อย และมีค่าขนส่งต่อตันใบอ้อยสูง เพราะก้อนใบอ้อยมีน้ำหนัก ต่อขนาดน้อยกว่าตันอ้อยหลายเท่า ด้านการผลิต โรงไฟฟ้าต้องปรับกระบวนการผลิต เช่นเครื่องสับใบเป็นชิ้นเล็ก หม้อต้ม และการปรับจูนค่าเดินสายพานตะกราบลำเลียงเชื้อเพลิง เพื่อรองรับการใช้ใบอ้อยที่มีค่าความร้อนจากซิลิก้าสูงกว่าชานอ้อย เพื่อใช้ผลิตไฟฟ้า ด้านการขายไฟ โรงไฟฟ้าต้องได้รับสัญญารับซื้อไฟจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.หากสามารถรับซื้อไฟฟ้าชีวมวลมากขึ้น จะจูงใจให้โรงงานรับซื้อใบอ้อยมากขึ้น และสร้างรายได้ให้ชาวไร่จากเดิมเป็นเศษที่ต้องกำจัดทิ้ง ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาการเผาอ้อยและใบอ้อย ทั้งก่อนและหลังการเก็บเกี่ยว ปัจจุบันกระทรวงอุตสาหกรรมจึงส่งเสริมให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยนำใบและยอดอ้อย มาผลิตเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลอัดเม็ด เพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้าชีวมวล ซึ่งเชื้อเพลิงชีวมวลอัดเม็ด มีค่าความร้อนถึง สามพัน แปดร้อยหกสิบห้า กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัม สูงกว่ากากอ้อย สองร้อยสิบสี่ เท่า และสามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมที่ใช้หม้อน้ำหรือหม้อต้มได้เลย โดยไม่ต้องปรับกระบวนการผลิต และเป็นพลังงานสะอาดที่สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างสมบูรณ์ และมีนโยบายนำใบและยอดอ้อย พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีมูลค่าสูง เช่น เครื่องต้นแบบผลิตผงเชื้อเพลิงชีวมวลจากใบและยอดอ้อย เครื่องต้นแบบผลิตก๊าซและปุ๋ยชีวภาพจากอ้อย และการผลิตถ่านกัมมันต์จากใบและยอดอ้อยเป็นต้น เพื่อสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ไม่เผาอ้อยก่อน และหลังการเก็บเกี่ยว และผลักดันให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยมีรายได้เพิ่มจากการตัดอ้อยสดนั่นเองครับ หากมีข่าวสารใด ๆ เพิ่มเติม ทางเราจะติดตามข่าวสารให้รับทราบกันต่อไปครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ